บริษัทของคนหัวคิดทันสมัย
คราวนี้ครับดูนะครับคุณจุฑามาศสิริวัลให้สัมภาษณ์ไป
มีมีหนังที่จะเข้ามาถ่าย ต่อจากนี้เยอะมากนะคะในหลายๆ location ด้วยกัน
เหงื่อก็เริ่มจะออกครับไฟเยอะขึ้นเหลือเกินครับแม่ก็ห่วงความสวยสิครับ
ก็
เอาละครับตอนนี้บอกเลขาแล้วว่าให้ซับหน้าหน่อยให้ซับหน้าหน่อยครับ
พักให้หน่อย หนังมาได้ก่อนก่อนล่วงหน้า
ซับหน้าแล้วก็สัมภาษณ์ต่อครับสักพักหนึ่งไม่ไหวแล้วครับเหงื่อออกเยอะครับกลัวไม่สวยครับขอพักครึ่งเวลาครับแบบฟุตบอลเลยครับดูนะครับว่าพักครึ่งเวลาเพื่อซับเหงื่อเจ้าที่สามคนครับคนหนึ่งซับเหงื่อซับคอซับหน้าอีกคนหนึ่งพัดหนุ่มคนนี้ก็ถือแก้วน้ำคอยเสิร์ฟครับสักพักหนึ่งนะครับเกือบสิบนาทีครับ
ไม่จริงอะว่าดาราไทยมาหมดเลย
เนื้อตัวเย็นดีแล้วครับเหงื่อแห้งแล้วสัมภาษณ์ต่อครับ แม่ก็ธรรมดาของคนสวยและคนโสดครับต้องระมัดระวังเรื่องความงามที่ปรากฏต่อสาธารณชนครับ และมาถึงเสร็จข่าวส่งท้ายไปที่พัทยาครับคุณบรรจงบุษราคำวงครับพ่อแฟนของคุณทัทยังครับ เปิด Fairtex Sport Club and Resort ที่พัทยาครับงานนี้งานใหญ่ครับเชิญรัฐมนตรีกีฬาครับคุณประชามาลีนนท์ไปสั่นระฆังแบบเวทีมวยเลยครับเปิดงานพอเปิดงานแล้วครับว่าที่ลูกสะใภ้คุณทัทยังก็เปิดฟรีคอนเสิร์ตเลยครับดูครับ หลังจากนั้นครับก็มีการชกมวยให้โชว์ด้วยครับเป็นนักมวยที่มาฝึกครับที่ค่ายแฟร์เท็กซ์ของคุณบรรจงบุษราคำวงครับ ฝรั่งตัวใหญ่ครับชกกันหลังจากฝรั่งชกกันแล้วคราวนี้ครับคนไทยชกกับญี่ปุ่นครับคนไทยไม่ใช่ธรรมดาครับน้องตุ้มครับปริญญาเกียรติบุษบาครับชกกับเคนจิโร่ครับจากญี่ปุ่น โอ้โหน้องตุ้มหายไปสองปีครึ่งกลับมาก็ยังแข็งแรงครับเตะยังได้หนักหน่วงเหมือนเดิมซ้ายขวาครับและดูครับถูกจับขาปั๊บนี่พับขาคว้าคอตามสูตรมวยไทยครับ หลังจากชกเสร็จสับแล้วก็แม่ชนะครับแล้วก็ดูครับนักมวยญี่ปุ่นนั้นเจ็บมาทั้งตัวเลยครับแต่ว่าตอนท้ายนี่สยิวครับ
Okay. Yeah.
การหอมแก้มคู่ต่อสู้หลังชกเสร็จแล้วนี่น้องตุ้มเธอทำทุกครั้งไปครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสเก็ตข่าวครับ